ค่ะก็สวัสดีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มาทานขนมกุยช่ายกับพี่ดานะคะ ด้านนี้เป็นกุยช่ายไส้กุยช่ายนะคะ แต่เป็นแบบทอดนะคะ อยากทานอยู่หลายวันแล้วนะคะ วันนี้ก็เลย ให้ลูกสาวไปซื้อมานะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นกุยช่ายแบบนึ่งนะคะ จะมีเป็นไส้ข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีไส้เผือก แล้วก็มีเป็นไส้กุ้ยช่ายนะคะ ไม่แพงนะคะ ลูกละ2 บาทเองนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ